เปรียบเทียบแอมป์จิ๋ว สองจุดหนึ่ง Channel ที่เป็นตัวสุดของแต่ละแบรนด์ ตัวซ้ายมือก็คือ XY คิว หนึ่งร้อย เอช ของทางแบรนด์ SinYi SiNi Audio ส่วนตัวขวามือก็คือ ZK-TB สองสิบเอ็ด คิว ของแบรนด์ Wuzhi Audio ทั้ง สอง ตัวก็จะมีราคาที่เหมือนกันนะครับผมก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพัน บาทบวกลบทั้งคู่ครับสำหรับบลูทูธก็ได้เป็นบลูทูธ คิว ซี ซี สามศูนย์สามสี่ เหมือนกันครับ มีช่องต่ออุปกรณ์เสริมเช่นพวกบลูทูธแยกกับ pre ไมค์ pre tone เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของตัวช่อง sub out ไอตัว ที บี สองสิบเอ็ด คิว ก็จะมีแต่ว่าไอตัว คิว หนึ่งร้อย เอช จะไม่มีนะครับผมแต่ว่าไอตัว คิว หนึ่งร้อย เอช เนี่ยเขาก็จะมีลูกเล่นพิเศษอยู่ที่ไอตัวปุ่ม volume ของเขานะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นปุ่ม volume แบบว่าปรับไอตัว volume ของตัว sub bass กับตัว อาร์ แอล แยกแบบอิสระต่อกันนะครับผมแต่ว่า ที บี สองสิบเอ็ด คิว เขาก็จะเป็น volume รวมอยู่ที่ main volume นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวอะไหล่ที่เขาได้มาไอตัว คิว หนึ่งร้อย เอช เขาก็จะได้อะไหล่ที่มันเป็น audio grade เยอะกว่าตัว ที บี สองสิบเอ็ด คิว นะครับ อันนี้คุณก็เลือกเอาได้ตามสะดวกเลยนะครับผม แต่ว่าคุณภาพเรื่องเสียงคุณก็ไปฟังในคลิปนี้กันได้ครับ
แก้วตาคงสมนะคงได้รู้อภิรมนะว่าครองรักกันแน่
ฉันปวดหัวใจ
ปวดท้องเหรอ
อะไรอีกแล้ว
ปวดท้องก็ลืมเนื้อละเนี่ย
โอ้โหกำลังใส่อารมณ์
There's no room beside me. I'm not looking for romance. Say I'll be here, I'll be here. There's no way you'd understand. All I want, all I want, all I want. 'Cause I don't even know my
สำหรับน้ำเสียงของแอมป์จิ๋วทั้งสองตัวก็ถือว่าโหดทั้งคู่เลยนะครับผมก็ถือว่าได้เสียงกลางเสียงคนร้องที่ค่อนข้างใสรายละเอียดเครื่องดนตรีก็ดี แต่ถ้าหากถามว่าตัวไหนมันดีกว่ากันแอดแมวก็จะยกให้ตัว คิว หนึ่งร้อย เอช นะครับผมเพราะว่า คิว หนึ่งร้อย เอช เขาก็จะได้รายละเอียดเครื่องดนตรีที่มันดีกว่า ที บี สองสิบเอ็ด เล็กน้อย แล้วก็เขาก็จะได้เสียงกลางแหลมที่ใสมากกว่าตัว ที บี สองสิบเอ็ด คิว เล็กน้อยนะครับส่วนตัวเสียง sub bass เนี่ยมันก็จะไปคนละทางกันเลยนะครับผมตัว คิว หนึ่งร้อย เอช เขาก็จะได้เสียง sub bass ที่ค่อนข้างนุ่มแน่น ส่วนตัว ที บี สองสิบเอ็ด คิว เขาก็ได้ sub bass ค่อนข้างที่จะแข็งฟังไปทางสนุกนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบเสียงเบสที่มันเพราะๆหน่อยแอดแมวแนะนำเป็น คิว หนึ่งร้อย เอช หรือว่าใครชอบเบสที่มันฟังสนุกหน่อยแอดแมวแนะนำเป็น ที บี สองสิบเอ็ด คิว นะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจแอมป์จิ๋วทั้งสองรุ่นก็สามารถกดที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ไปดูคลิปเปรียบเทียบเต็มๆที่ช่องวิญญาณแมวเทียบแดงได้ครับผม